ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ เรื่องนี้สำคัญมากเกี่ยวข้องกับทุกคน ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook Anti-Fake News Center ด้วยนะคะ แชร์ไปเตือนภัยคนใกล้ตัว ธนาคารออมสิน เปิดบริการออมสิน พลัส ขายหวยออนไลน์ ถูกกฎหมาย ซื้อง่ายจ่ายเต็ม ธนาคารออมสินเตือนภัยให้ระวัง เพจ Facebook ที่แอบอ้างใช้ชื่อ โลโก้ และสีอัตลักษณ์ของธนาคารออมสิน เพื่อให้เข้าใจว่าเป็นบริการใหม่ภายใต้ชื่อ ออมสิน พลัส เผยแพร่ข้อความเชิญชวนให้ประชาชนซื้อหวยออนไลน์ อ้างถูกกฎหมาย ซื้อง่ายจ่ายเต็ม ธนาคารออมสินยืนยันแล้วว่า เพจเหล่านี้ไม่ใช่แพลตฟอร์มออนไลน์ของธนาคารออมสิน และทางธนาคารไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเผยแพร่ข้อมูลของบัญชีดังกล่าว เป็นการแอบอ้างนำตราสัญลักษณ์ หรือชื่อธนาคารออมสิน ไปใช้โดยไม่ได้รับอนุญาต เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ หวังให้ประชาชนหลงเชื่อและเกิดความเข้าใจผิด หากหลงเชื่ออาจทำให้เกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินได้ เช็คให้ชัวร์ก่อนตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพ ตรวจสอบข้อมูลโดยธนาคารออมสินกระทรวงการคลัง